สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้เรามาวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับประเด็นเดือดเลย ประเด็นเดือดที่แฟนคลับเนี่ย เขาก็ออกมาปกป้อง น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คือทำแบบนี้ไม่ได้ บางคนบอกหูตึงแล้วแก่แล้วนะกับประเด็นที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์ น้องอุ๋งอิ๋งว่าเสียงไม่ดีใช้ auto-tune ก็ทำ คลิปนี้ออกไปแล้วเนาะเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่ว่าอันนี้เป็นประเด็นใหม่นะครับประเด็นที่แฟนคลับเนี่ยเขารับไม่ได้ นี่คือกระแสตอบรับที่อาจารย์ได้ออกมาวิจารณ์นะครับอาจารย์ต้องรับกระแสตรงนี้ให้ได้นะครับนะพูดถึงในเชิงของอาจารย์ก่อนละกัน สำหรับอาจารย์ท่านนี้นะครับบอกเลยว่าแกก็คร่ำหวอดมานานเนาะอยู่กับวงการนี้มานานแกก็วิพากษ์วิจารณ์ตามความรู้สึกแกถามว่าผิดไหมไม่ผิด มนุษย์เราต้องเคารพในการตัดสินใจในเรื่องของความคิดของใครของมันเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาคิดอย่างนี้เขาชอบแบบนี้เขาชอบดำชอบขาวเราไปบังคับให้เขาชอบแบบเราไม่ได้นะครับความรู้สึกของแกที่แกอยู่วงการมานานแกเป็นระดับอาจารย์บางครั้งเนี่ยเราก็แค่ให้เกียรติแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของแกนะแต่เราก็เก็บไว้ในใจถ้าเราไม่ชอบเราไม่เห็นด้วยนะครับเราก็เก็บไว้ในใจ แต่การที่มีแฟนคลับเนี่ยออกไปเดือดแล้วไปโพสต์รุนแรงไปเม้นรุนแรง ถ้ารุนแรงเกินไปหรือไปก้าวก่ายหรือไปว่าแกไปว่าอาจารย์เนี่ย แกฟ้องเอาได้นะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับแต่เข้าใจแฟนคลับไหมเข้าใจครับเข้าใจแฟนคลับเพราะว่าแอดดิวก็รักอุ๋งอิง ก็ชอบอุ๋งอิงนะครับก็ไม่ชอบที่ ให้อาจารย์เนี่ยมาวิจารณ์ออกสื่อแบบนี้เนาะถ้าอาจารย์อยากจะวิจารณ์นะครับคือเราขอแค่อาจารย์ไปบอกน้องดีกว่าตรงๆน้องอุ๋งอิงเขาพร้อมที่จะรับฟังและปรับตัวแน่นอนครับเพราะว่าเขาเคารพอาจารย์นะ สำหรับแฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยอันนี้คือบอกก่อนเลยนะครับว่าบางกลุ่ม บางกลุ่มเขารับไม่ได้ ถามว่าบางกลุ่มที่รับไม่ได้เนี่ยผิดไหมก็ไม่ผิด เพราะว่าเขารักอ่ะเหมือนกับคุณเอาดาบเอาหอกไปทิ่มแทงหัวใจคนที่เขารักนะบางคนเขารักมากๆเลยเพราะว่าบางคนเขาฟังเสียงน้องเนี่ยเสียงน้องเหมือนเสียงสวรรค์เวลาฟังเหมือนต่อยอดชีวิตนะครับไปว่าเขาไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังความเห็นของแฟนคลับบ้างคือแฟนคลับเดือดเลยนะครับ เสียงไม่ดีจะดังได้อย่างไรใครเขาจะฟังแต่ผมไปดูไปฟังเสียงก็เพราะ หรือหูผมไม่เหมือนใคร อ่ะต่อเลยนะครับ วิจารณ์กับอคติมันต่างกันเด้ วิจารณ์ตัวเองก่อนค่อยไปวิจารณ์คนอื่นอยู่ดีๆไปนั่งวิจารณ์ชาวบ้านเขาไปทั่วเป็นคนนิสัยแบบไหนลุงข้างบ้านน้องเขาสวยและรวยมาก อันนี้ขอเสริม เอ๊ะถ้าวิจารณ์สมมุตินะถ้าไปวิจารณ์ศิลปินใครก็แล้วแต่เนี่ยในเชิงลบ ถามหน่อยไอ้คนวิจารณ์เนี่ย รวยเท่าเขาหรือเปล่า <laughs> แค่นั้นแหละง่ายๆอันนี้พูดในมุมกว้างๆนะบางคนวิจารณ์แบบหนักเลยวิจารณ์คนนั้นคนนี้ไปจัดเขาไปตัดสินชีวิตเขานะครับ อ่ะต่อเลยนะถ้าไม่มีโซเชียลคงไม่ได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆและได้ติดตามดูคลิปจากทุกช่องเหมือนกับได้เข้ามาชมการแสดงของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะเพราะว่าทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ติดใจก็เข้าใจทั้งอาจารย์เข้าใจทั้ง เอฟ ซี แหละคนนี้คนที่ดีนะโอเคนะครับอ่ะต่อกันเลยนะเสียงมีเสน่ห์ย่อมน่าฟังและฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเสียงเพราะฟังได้ไม่นานก็เบื่อแล้วอ่ะเห็นไหมบางคนนะครับนักร้องที่ดังระดับโลกเลยบางคนเสียงไม่เพราะนะแต่ที่เขาดังระดับโลกได้เนี่ยพูดถึงนักร้องฝรั่งและกันนักร้องต่างประเทศที่เขาดังได้เพราะว่าหนึ่งคือเขาใช้เทคนิคนะครับบางคนที่ดังระดับโลกก็ใช้ auto-tune แล้วก็เขาเสียงร้องไม่ดีแต่เขามีจุดเสริมนั่นก็คือเรื่องของ dynamic การร้องที่แตกต่างจากคนอื่นๆใช้ auto-tune บ้างแล้วก็ประสบความสำเร็จจากนิสัยส่วนตัวการ entertain แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยมันลบล้างกันได้แต่สำหรับแอดดิวนะครับแอดดิวมองว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาเสียงอยู่ในระดับปานกลาง เสียงอยู่ในระดับปานกลางซึ่งไม่ได้เพราะอะไรแบบโอ้ยมากมายแต่เขาก็ชนะใจแอดแล้วนะแอดก็ชอบอุ๋งอิ๋งเนี่ยแอดก็รู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะ อาจารย์มาแบบนี้เลยเหรอ <laughs> อาจารย์ แบบนี้เลยเหรอคือแบบโพสต์อย่างนี้เลยเหรอคือเราฟังแล้วเราก็ฮะอะอะไรนะอย่างเงี้ยนะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับทุกคนคือแต่ก็เข้าใจว่าสิ่งที่แกได้โพสต์ไปนั่นก็คือการกรองจากความคิดของแกแล้วแกได้คิดมาแล้วแล้วแกก็เห็นอะไรบางอย่างนะครับแกก็ตาถึงนะบางบางจุดนะครับแต่บางจุดเนี่ยที่แฟนคลับรับไม่ได้นั่นก็คือการวิพากษ์วิจารณ์ในที่สาธารณะโดยที่ไม่ไป บอกน้องเองดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้นะแต่เชื่อว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของแกเนาะแล้วคนก็ไปแชร์กันมานะครับพอคนแชร์กันมาปุ๊บคนก็ไปว่าเขาไปโจมตีอาจารย์ อ่าก็เบาๆลงนิดนึงแฟนคลับก็ลดความแรงลงหน่อยเพราะว่าเข้าใจว่าแฟนคลับรักแอดดิวก็รักน้องนะครับ ลึกๆแล้วโกรธไหมถ้าถามตัวแอดแอดเฉยๆนะแอดไม่ได้โกรธอะไรมากมายแอดเข้าใจอาจารย์แล้วก็เข้าใจในมุมมองของแฟนคลับที่เขาออกมาปกป้องน้องนะครับ อ่ะแล้วก็เข้าใจด้วยว่าอาจารย์โพสต์ไปแบบเนี้ย อาจารย์ต้องรับผลของการที่อาจารย์โพสต์ให้ได้นะครับเพราะว่าโซเชียลสมัยนี้มันแรงแล้วแฟนคลับทุกคนเนี่ย เขาก็มีมุมมองความคิดของเขาการที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่ผิดนะครับอาจารย์เขาก็สามารถที่จะ พูดในเชิงของเขาได้ว่าเฮ้ย ศิลปินของเราเนี่ยเสียงดีนะ มาว่าเสียงไม่ดีไม่ได้นะอ่ะก็เรื่องของเขาแฟนคลับเขาก็รักของเขาแบบนั้นแฟนคลับเขาก็ฟังแล้วเขารู้สึกฮิวใจอ่ะนะครับ ถ้าใครบอกอุ๋งอิ๋งเสียงไม่ดีผมเถียงหัวชนฝาเห็นไหมเห็นไหมก็มีแฟนคลับบอกมาเลยนะครับอาจจะมีบ้างเสียงสูงเสียงต่ำอาจจะไม่ได้แต่โดยรวมฟังหลายๆเพลงแล้วผมว่าเล่นหน้าเวทีหรือทำซิงเกิลน้องร้องได้เพราะมากๆนะต่อกันเลยนะครับ ท่านนี้แรง <laughs> จริงๆผมว่าเป็นถึงอาจารย์ระดับนั้นดีไม่ดีก็ควรจะติกันหลังเวทีไม่ดีหรือนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วมาวิจารณ์ออกสื่อแบบนี้จะเรียกว่าวิจารณ์เพื่อก่อหรือเพื่ออะไรเป็นผู้ใหญ่เสียเปล่าที่เขารักเขาชอบถ้าเด็กไม่ดีจริงใครจะมารักมาติดตามขอถามหน่อย ตัวผู้ใหญ่ที่ออกมาวิจารณ์นั่นแหละที่ใจอคติริษยาโอ้โหนะก็ แรงเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยว แอดดิวจะคัดเลือกนะเฉพาะที่พอเข้าใจนะครับ อืม บางท่านก็บอกว่ารู้หน้าว่าตอนนี้แอดดิว ตกน้องแล้วใช่ไหมโดนโดนน้องตกจริงๆแอดดิวจะบอกเลยนะครับว่าอุ๋งอิงเนี่ยแอดดิวชอบมานานแล้วแต่ไม่ค่อยได้ทำสื่อสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะรายงานน้องอาอายพ่อนกอะไรอย่างเงี้ยนะบอยสิริชัยครับ อุ๋งอิงเนี่ยหลังๆมาเดี๋ยวจะเริ่มทำละจะเริ่ม research ละจะเริ่ม พูดถึงน้องบ้างนะเพราะว่าน้องเขานิสัยดีอุ๋งอิงเนี่ยเป็นเด็กที่ยากจนนะครับเราสู้ชีวิตเราก็เป็นเด็กที่เก่งอันนี้ต้องบอกเลยนะครับ เห็นไหมก็มีหลายท่านเลยบอกว่าคนมาวิจารณ์ไม่มีกึ๋นมาวิจารณ์ไม่ถูก ที่ถูกเวลาถึงจะจริงไม่จริงอย่างไรก็ถือว่าอายุมาก เหมือนเราไปห้ามวัยรุ่นทะเลาะกันถ้า ไม่ถูกจังหวะก็เกิดบาดแผลบาดเจ็บท่านมาเหมือนมาหาแสงทางลบบ่อยๆถือว่าแย่อะไรประมาณนี้อ่ะก็ เข้าใจในการตัดสินใจ นะครับในเรื่องของความคิดของแต่ละคนนะว่าเขาจะ เม้นอย่างไรความรู้สึกแบบไหนนะครับเราเคารพทุกๆความเห็นนะไม่ว่ากัน ไม่มีใครยอมรับในสิ่งที่ไม่ดีพูดตรงๆเลยว่า เราเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอะไรก็ช่างเขาให้ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นจริงบ้างขอเป็นอาจารย์เขาแนะนำสิ่งนี้เขาก็ต้องรู้ว่าเออเป็นอย่างนี้แต่รุมด่าเขา ทัวร์ลงเขาหมดเพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีแต่ยูทูบเบอร์แล้วจะไปด่าเขาทำไมก็เอาไปฟังแล้วปรับปรุงไม่ดีกว่าเหรอจะให้แต่สิ่งดีๆแล้วเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาคิดต่างไม่ได้เลยเหรอ บางทีมันก็มีบ้างในส่วนที่เขาคิดต่างมนุษย์เรามันจะไปคิดในทางเดียวกัน มันไม่ได้ นี่คือประชาธิปไตยเขาพูดออกมาจากใจเพราะเขาเป็นอาจารย์เขารู้ว่าเอออย่างนี้อย่างนั้นแล้วจะไปดันทุรังด่าเขาทำไมอันไหนมันดีไม่ดีก็ เอาไปปรับปรุงแก้ไขไปปรับปรุงเฉยๆฟังดูแล้วว่าเออมันจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไงทำไมจะต้องออกมารุมด่าเขาเขาเป็นอาจารย์เขาก็ต้องรู้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรรุมด่าขนาดนี้ถ้าเป็นอาจารย์เคยแต่งเพลงอะไรนะเขาไม่มีหรอกคำว่าอิจฉาริษยาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแฟนคลับที่เข้าใจอาจารย์นะครับ <coughs> มีทั้งฝั่งอาจารย์ฝั่งแฟนคลับนะ ฝั่งอาจารย์เนี่ยเขาก็จะเข้าใจในมุมมองของการที่อาจารย์ได้คร่ำหวอดแล้วก็มีประสบการณ์ในการแต่งเพลงแล้วก็เขารู้ว่าการผ่านศิลปินมาเป็นอย่างไรเรียนรู้ศิลปินนะครับ แต่ที่เขาเอามาพูดเนี่ยออกมาโพสต์หรือพูดโพสต์นะออนเนาะโพสต์ใช่ไหมโพสต์ ที่เขาออกมาโพสต์เนี่ยเหมือนกับว่าเขาได้ วิจารณ์ในสิ่งที่เขาได้ เห็นนะครับได้พบเจอได้ ใช้ความรู้สึกส่วนตัวในการที่จะ แสดงทัศนคติ ออกไปแบบนั้นนะครับแต่เราก็ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันเข้าใจความรู้สึกของแกนะครับ แต่แค่ พูดในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่แฟนคลับเขาออกมาเดือดแล้วรับไม่ได้เนี่ยนั่นก็หมายความว่า สิ่งที่อาจารย์ได้ไปวิจารณ์เนี่ยก็คือ มันรุนแรงเกินไปนะครับเหมือนเอาหอกเอาดาบไปแทงศิลปินที่เขารักนะครับ การที่วิจารณ์ออกสื่อแบบนั้นเนี่ยในเรื่องของน้องอุ๋งอิงที่เสียงไม่ดีใช้ออโต้จูนบางคนเขารักที่จะฟังเสียงน้องเสียงน้องสามารถต่อชีวิตเขาได้เลยนะครับแล้วทำไมแฟนคลับสงสัยนะว่าอาจารย์เนี่ยไม่ไปเตือนน้องเพราะเชื่อว่าน้องเขารับฟังอยู่แล้วไปเตือนน้องเขาดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่แฟนคลับอยากให้เป็นนะอะไรที่ ดีไม่ดีอย่างไรนะครับเก็บไว้ในใจ หรือไปพูดกับแฟนคลับดีกว่าเพราะถ้าเกิดไป พิมพ์ในที่สาธารณชนหรือไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะครับซึ่งอาจารย์ก็เป็นคนดังนะ เขาก็จะเอาโพสต์ที่อาจารย์ลงเนี่ยไปแชร์ต่อๆกันทำให้คนที่ เป็นประเภท ไม่เคยฟังเสียงน้องเลยแต่พอเห็นอาจารย์โพสต์แบบนี้ คนอื่นเข้าใจผิดเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเสียงไม่ดีแล้วใช้ออโต้จูนแล้วก็พูดต่อๆกันไป นะครับ บางคนเขาไม่เคยฟังเสียงเขาก็ตัดสินเพราะคนสมัยนี้ชอบตัดสินคน ชอบตัดสินคนนะครับหมายความว่าไม่เคยฟังก่อนที่จะไปตัดสิน ไม่เคยฟังเสียงน้องก่อนแล้วค่อยตัดสิน บางคนฟังเสียงน้องแล้วเพราะมากๆ บางคนฟังเสียงน้องแล้วก็โอเคก็ฟังได้ บางคนฟังเสียงน้องแล้วเหมือนต่อชีวิต บางคนฟังเสียงน้องแล้วอินไปกับน้อง มีเยอะแยะครับ ฉะนั้นไม่แปลกใจที่แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งที่มีจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยออกมาต่อต้านอาจารย์นะ ก็เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับ อาจารย์ต้องรับกับสิ่งที่อาจารย์ได้โพสต์ไปให้ได้ นี่คือกระแสตอบรับ และเป็นกระแสตอบรับที่เป็นเรื่องจริงที่แอดดิวเอามาอ่านให้ฟังนะครับ นี่คือจากสิ่งที่แฟนคลับเนี่ยได้คอมเมนต์จริงๆนะ คือเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประวัติของน้องบ้าง อุ๋งอิ๋งเนี่ยไปดูประวัติส่วนตัวของน้องมา คือเสียงไม่ดีแบบไหน อันนี้แฟนคลับท่านนี้บอกเลย สามารถเป็นแชมป์ของภาคอีสาน สาม ปีซ้อน คว้าแชมป์ระดับประเทศบนเวทีศิลปหัตถกรรมครั้งที่ หกสิบเจ็ด เคยออกช่อง เอ็ม บี ที เมื่อปี หกสอง ยังไม่การันตี ถึงความสามารถของอุ๋งอิ๋งอีกเหรอ เพลงเก่งของเธอคือสาวเพชรบุรี เพราะมากๆ ก็คือแฟนคลับเขาบอกว่าอย่าไปวิจารณ์คนอื่น แต่ผมชอบนิสัยน้องเป็นกันเอง เสียงน้องเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ฟังแล้วมีกำลังใจสู้งาน แล้วก็บางท่านก็บอกว่าไม่เหมาะคำว่าอเลย ไม่เหมาะกับคำว่าอาจารย์อะไรตรงๆเลยเนาะ อายเด็กไหม เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ชอบมาฟังทำไม มาวิจารณ์ทำไมน้อง มาว่าน้องเขาทำ มาว่าน้องเขาทำไมนะเขาทำมาหากิน อันนี้แรง <laughs> อันนี้แรงกว่า ไม่อายหาเกาะแสงกับเด็กคงขายเพลงใหม่ได้ หรือไม่ก็สร้างลูกหลานเป็นนักร้องใหม่ได้ เลยหาเกาะแสงและอิจฉาเด็ก เฮ้ยนะ แต่ละคนนะครับ คือแล้วแต่นะ มุมมองความคิดใครความคิดมัน แฟนคลับก็ไม่ได้ผิด แต่ก็ขอให้ซอฟต์ๆลงในเรื่องของความแรงนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าเราต้องยอมรับนะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาดังมากๆ แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ ที่สำเร็จที่สุดคือตัวศิลปิน ไม่ได้ออกมาดิ้นหรือออกมาตอบโต้อะไร น้องอยู่เลเวลที่ดีมากๆนะครับ น้องไม่ต้องออกมาตอบโต้แฟนคลับ เขาก็เหมือนกับปกป้องน้องเอง นี่คือเป็นจุดการันตีแล้วว่าน้องประสบความสำเร็จ มีคนออกมาปกป้องน้องออกโรงแทนน้องนะครับ เขารับไม่ได้ที่เห็นศิลปินที่เขารัก โดนกระทำโดนว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ เราก็ต้องรับให้ได้นะกับสิ่งที่มันจะเกิดนะครับ มีหลายคนที่รักศิลปิน มีหลายคนที่ไม่ชอบศิลปิน ทุกคนสามารถวิจารณ์ได้นะ ความคิดใครความคิดมัน เราเคารพการตัดสินใจของคนแต่ละคนนะครับ แต่ก็ต้องอยู่ในขอบเขตและ limit แล้วก็ถ้าเกิดเขาโพสต์ในพื้นที่ของเขานะ ถ้าไม่เดือดร้อนใครก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร แต่แฟนคลับเนี่ยเขาอาจจะมีมุมมองว่าเออคนอื่นอาจจะไปตัดสินเลยกับสิ่งที่อาจารย์ได้โพสต์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยโกรธนะ แล้วก็ที่สำคัญคือน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้เสียงแย่ขนาดนั้นนะครับอ่ะโอเค วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเหมือนจะไม่สบายเลยมันเจ็บคอนะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปแล้วกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งจะมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะครับสำหรับการรับฟังวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ